นะครับอัลลอฮ์ตอบแทน
มีน้องฟาฮัดนะครับอยู่ป หนึ่ง อยู่จังหวัดหนองคายนะครับเช็ค
อืม
บริจาคมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับ
โอ้โห
บอกว่าอยากให้อยากบอกให้ White Channel ช่วยกันดูอาให้เราได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
โอ้โห
นะครับน่ารักมากนะครับน้องฟาฮัดนะครับ
ขอให้เราได้ขึ้นสวรรค์ด้วยกันนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ ตอนหนึ่งนะฮะแล้วอยู่หนองคายด้วยจะเป็นจังหวัดที่มีมุสลิมน้อยมากนะครับ
นี่นี่ครบครบภูมิภาคแล้วนะครับ ครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ
ครับ น้องจากไหนครับ
กรุงเทพ
น้องชื่ออะไรครับ
อัสมาวีครับ
อัสนาวี น้องอัสนาวีเปล่าครับ
ใช่ครับ
น้องอัสนาวี
<laughs> ครับ
น้องอัสนาวีว่าไงครับ
เสียงน่ารักมาก
หนูอยากให้กำลังใจไว้ชแนล
ครับ
อยากให้กำลังใจเหรอครับจะให้กำลังใจกี่กิโลครับ เยอะไหม
งงเลย <laughs> งงเลยนะครับเอาให้กำลังใจว่ายังไงลูก
ขอบคุณมากๆเลยครับน้องอัสนาวีครับ
หนูอยากให้ไวสเปซอยู่นานๆ
แล้ว ให้วันเซเมสอยู่นานๆ
ครับ
อินชาอัลลอฮ์น้องอัสนาวีคืนนี้ช่วยขอดุอานะครับ
แล้วหนูก็จะบริจาคสองร้อย
บริจาคสองร้อยบาทเลยครับ
อืม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอินชาอัลลอฮ์
อ่าถูกต้องครับญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ เดี๋ยวจะโทรกลับหาน้องอัสนาวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับขอเอ่อขอเอ่อฝากสลามไปที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะลูก
ญะซากัลลอฮุค็อยรันครับ
สลามุอะลัยกุม
วะอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุม
ครับ สลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับผม
เชิญครับเชิญครับเสียงดังนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
ไว้ไงครับเชิญครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับ
จากไหนครับ
ครับบริจาคห้าร้อยครับ
ครับบริจาคห้าร้อยจากที่ไหนครับน้องที่ไหนครับ
ครับจากชุมชนพระรามเก้าครับ
เอาจากพระรามเก้านะครับ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์น้องจำได้ไหมครับ
ครับอะไรนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ของน้องที่คุยอยู่นี่นะครับเบอร์โทรศัพท์จำได้ไหมครับ
เบอร์นี้ เบอร์อะไร
เบอร์นี้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ไหนครับเนี่ยอายุเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อายุเท่าไหร่ครับน้อง
ครับอายุสิบปีครับ
โอ
สิบ้ปี
สิบปีประมาณป สี่นะครับ
ครับ
ครับผมฝากสลามคุณพ่อคุณแม่ครับ
มาแล้วครับ
ครับ
อ๋อครับผมครับยะซากัลลอฮุค็อยรันครับ
โอเคโอเคครับญะซากัลลอฮุค็อยรันครับอัลลอฮ์ตอบ
หนูขอเป็นกำลัง
สลามุอะลัยกุมครับ
ว่าอะไรกุมุสลามค่ะ
ครับผม
จากไหนครับ
จากไหนอะครับ
จากหลังรามค่ะ
หลังราม
จากราม
หลังรามนะครับเชิญครับ
น้องใครครับน้องจากไหนน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่อรุชนีค่ะเชฟ
อ๋อรุชดี
ครับ
อายเลย
เชิญครับ ท่านเช็ค
รุชดีรุชดีจะจะมีอะไรจะจะจะพูดกับ Voice Channel ไหมครับ
มีค่ะ ลุงเชคคะหนูหนูขอบอกเลยค่ะว่าหนูขอให้กำลังใจคนที่ไว้นะคะ
เดี๋ยวก่อนหนูหนูเรียนอยู่ปไหนครับปป
อนุบาลสามค่ะ
อสามนี่โอ้โหอายุสักหกขวบ
มาช
ไม่ใช่ปอค่ะไม่ใช่ปอ
นะเนี่ย อสามฮะอนุบาลสาม
อนุ
อนุบาลค่ะ
ครับ ครับ
อนุบาลสามนะ
ครับอายุประมาณหกขวบ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ตะบารักัลลอฮ์ว่าไงครับ
แต่หนู
มีอะไรอีกลูก
จะ
ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เชิญครับ
ว่าหนูขอบคุณค่ะที่ให้ Voice Channel เกิดมานะคะ หนูอยากให้ Voice Channel มันอยู่ต่อจังเลยค่ะ
ชาลอครับ ชาลอครับ
ครับ
ครับผมก็น่ารักทั้งครอบครัวนะครับเมื่อกี้
หนูเสียดายค่ะ
เอ้ยไม่ต้องเสียดายครับ
ที่มันไม่มีไวสเปซอะค่ะ
มันมันมีชาลอ
บอกแล้วว่าอย่าจัด
ชาลอครับมีครับ
มีครับมีครับอินชาอัลลอฮ์น้องอย่าเสียใจนะอินชาอัลลอฮ์
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ให้ก็ก็ให้ผู้คนไปเข้าร่วมงานในวันนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทบทวนชี้น้องอะไรนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ชื่อรุชนีค่ะ
ครับน้องรุชดี้น่ารักมากนะครับ
ขอบคุณมากครับน้องรุชดีนะครับ
ฝากสลามคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
ค่ะ
ครับผม
งั้นแค่นี้แหละนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ วะอะลัยกุมุสสลามตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
คือ คือผมผมผม ผมยินดีมากนะที่ได้ยินได้ยินเสียงลูกๆหลานๆน้องๆแต่ผมขอร้องผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
<laughs> อย่าให้เยอะนะเพราะเดี๋ยวผมจะแย่
ครับ
ผมจะแย่พอได้ยินเสียงผู้ใหญ่ให้กำลังใจนี่ผมก็ผมใจอ่อนนั่นนะครับ
อืม
ก็จะรู้สึกประทับใจรู้สึกประทับใจเนี่ยมันก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ถ้ายิ่งเด็กลูกๆหลานๆผมบอกก็อยากให้ Voice Space อยู่นานๆนี่
ใช่
ผมกับคุณฮูเซนนี่ก็ <laughs> จะขอพักกระเบรกได้ไหม
ครับ อ่าเดี๋ยวขอดูครับ